มันไม่มีใครอยู่
มันกูอยากออกได้
เคยทำร้ายร่างกายหนูค่ะครั้งเนี้ยที่ทำแรงมากเลย
เขาหาว่าเรามีคนอื่นเหรอ
ใช่ค่ะทั้งทั้งที่หนูไม่มีใครเลย
แค่ไม่กี่วิเนี่ยเปิดดูก็ผวาแล้ว
หนูเข้างานทำงานมันจะไม่ให้หนูทำงานเลยจะเอาคนมาข่มขืนหนู
ถ้าเข้าไปในคุกบอกมาเจอแน่ผมไม่ได้ทำงาน
หลังจากที่ไปคุกคามเอาขวดปลาเขามีส่งคลิปตอนมีสัมพันธ์กันมาให้เขาอีกแล้วก็พากแบบเยาะเย้ยสะใจแล้ววันนี้จากที่คุณเป็นผู้ล่าวันนี้คุณจะได้รับบทของการเป็นผู้ถูกล่าบ้าง
ชีวิตคนผู้หญิงคนหนึ่งต้องทนทุกข์ทรมานนะครับอยู่กินกับผู้ชายที่เป็นคนรักได้แค่สี่เดือนเท่านั้นเองเธอโดนสารพัดเลยครับพอผู้ชายคนนี้เมามักจะทำร้ายทุบตีเธอเป็นประจำเมื่อสักครู่เห็นเนี่ยกะโหลกยุบไปด้วยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ตอนบอกว่ากะโหลกบุบนี่คือบุบจริงเหรอโอ้ยบุบจริงอ่ะ
เกิดอุบัติเหตุเมื่อสิบปีที่แล้วสมองก็สั่งการช้าแล้วแถมยังมาเจอกับผัวมาทำแบบนี้เธออยู่ไม่ได้หรอกครับคุณผู้ชมต้องหนีกลับไปบ้านของตัวเองแล้วฝ่ายชายก็ยังตามมาและทำแบบนี้อีกครับ
อ๋อ
ผมไม่เกรงใจนะ ผมผมผมบอกก่อนผมผมเจออย่างนี้มันแน่นอน อยากได้เงินใช่ไหมอยากได้เงินเหรอเจอกู เดี๋ยวกูกลับก่อนเอาปืนที่บ้านพ่อมึงหนีไม่หรอก เรื่องผมเนี่ยครับผมไม่อยากยุ่ง
เออรู้รู้
มึงเรียกมาเลย
รู้รู้
โทรยังมึงเรียกมันมาเลยมึงอยากได้เงินใช่ไหม มึงร้อน ไม่อยากได้ แน่มึงได้ เฮ้ยตาขาวแล้ววะ
มันไม่มีใครอยู่มันไม่มีใครอยู่ผมรับผม
มึงได้คืนไม่ลงมาหรอเรียกมันไม่ได้
นี่ผมรับประกันได้
แจ้งเลย
ผมอ้าว
ถ้ากูเข้าไปในคุกบอกมามึงเจอกูแน่มึงไม่ได้ทำงาน เด็กทำให้เห็นเลยเราจะทุนหนา ฮะ
ดุมากเลยอ่ะคุณผู้ชมแล้วนี่ปาปาขวดเข้ามาในบ้านอีกอ่ะ
อะไรเนี่ย
โอ้ยบอกเมื่อกี้นี่แม่ขู่ด้วยจะกลับไปเอาปืนมายิงอ่ะ
แรงจัง ค่ะ
ค่ะโอ้ยแล้วคำด่ามาทั้งสวนสัตว์เลยนะคะ
เนี่ยครับ มาหมดเลยแล้ว
โอ้ย
ตายแล้ว
บอกว่าเธอกูติดคุกเดี๋ยวกูก็ออกมาจะมาเอาคืนด้วยเนี่ยนะครับโอ้โหนี่หรือ ชีวิตคู่ที่ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยหวังจะฝากไว้กับนายสุภวัฒน์ผู้ก่อเหตุครับ เนี่ยเธอเองบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยถูกผัวซ้อมจนต้องหนีกลับมาอยู่ที่บ้านนะครับ
ค่ะ
แล้วฝ่ายชายยังตามมาแล้วขู่ด้วยว่าจะกลับไปเอาปืนมายิงครับด่าทอเธอสารพัดเลยคือกล่าวหาว่าเธอเนี่ยคุยกับผู้ชายคนอื่น ไปมีชู้อะไรแบบนี้นะครับล่าสุดตีสองวันที่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมานายสุภวัฒน์คนนี้ยังบุกมาอาละวาดอีกนี่เสียงเหมือนประทัดเลยใช่ครับเอาเป็นประทัดปิงปองเนี่ยมาขว้างใส่หน้าบ้านฝ่ายหญิงเสียงดังสนั่นเลยนะครับใครที่เจอแบบนี้โอ้โหดูสิกลางวันก็ก็โดนกลางคืนก็มาเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกครับ
ค่ะ
ยังมีชาวบ้านเหรอคนนี้
โอ้เนี่ยคือเหมือนกับคิดไปเองหรือเปล่ายังไงเอาผัวอยู่ที่บ้านเหรอ
ค่ะ
เราชู้มาอยู่ที่บ้านเหรออะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชม
โอ้ย
แล้วกลางค่ำกลางคืนคนแถวนั้นกำลังจะหลับจะนอนอ่ะคุณผู้ชมคิดดูถ้าเกิดเราเป็นเพื่อนบ้านอ่ะ
ค่ะ
เสียงประทัดดังแบบเนี้ย
ค่ะ
แล้วถ้าดูไม่ผิดในในคลิปที่มาปาประทัดเหมือนมีมีใครมายืนอยู่ด้วยอ่ะเหมือนเหมือนมากับใครด้วยหรือเปล่านะคะ
เออ แล้วเนี่ยร่องรอยเออครับ
ภาพไม่ค่อยชัด
ร่องรอยเขียวช้ำไปหมดคุณผู้ชมแขนขาตามตัวเนี่ยนะครับ คือเธอบอกว่านายสุภวัฒน์เนี่ยเวลาดื่มเบียร์ดื่มเหล้าเข้าไปแล้วเนี่ยอารมณ์ขี้หึงมาเลยทันทีอ่ะคือระแวงว่าเธอจะกลับไปหาคนรักเก่าแล้วทำร้ายเธอเป็นประจำเลยอ่ะทำร้ายทุกอย่างคุณผู้ชม
ค่ะ
หนักสุดเนี่ยคือเตะอวัยวะเพศเธออย่างแรงด้วยอ่ะ
โอ
เธอทนไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับในเมื่อวานเนี่ยคุณกันจอมพลังเนี่ยพาเธอไปแจ้งความ
้ย
แล้วแถมยังข่มขู่สารพัดอีกเดี๋ยวคุณผู้ชมฟังว่าสิ่งที่เขาขู่เนี่ยอะไรบ้างแล้วคุณจะทึ่งเลยครับเอาไปฟังเสียงกันหน่อยครับ
แล้วทำไมแม่ถึงตัดสินใจเข้าไปช่วยเพราะอะไร
เอ้าก็ฉันคิดว่ามันคงไม่ทำฉันฉันเป็นแม่
แล้วโดนเหมือนกัน
ใช่
แม่ได้ยินเสียงอะไรอะแม่
โอ้
ฮะ
ก่อนก่อนเข้าไปได้ยินเสียงอะไรไหม
โดนเสียงได้ยินเสียงอะไรทำไมเราถึงรู้อะนะ
ได้ได้ยินเสียงอะไรไหมทำไมถึงเข้าไปช่วย
ได้ยินเสียงอะไรก็ได้ยินเสียงมันร้องกิ๊ดกิ๊ดทะเลาะกันว่าทะเลาะกันทำไม
นานไหมนานไหมแม่
ไม่นาน
เนี่ยนี่คือในส่วนของแม่นะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
แม่ของผู้ก่อเหตุ
อ๋อคือไปที่บ้านแล้วไม่เจอคนก่อเหตุไปเจอแม่ก่อนใช่ไหม
แม่บอกว่าลูกชายเป็นคนหัวร้อนอ่ะเวลาเมาเนี่ยชอบอาละวาดเรื่องที่ลูกชายเนี่ยเอาทองลูกสะใภ้ไปสองบาทเนี่ยจริงหรือเปล่าแม่คือมีข้อมูลไงว่าแบบว่าตัวนายสุภวัฒน์เองเนี่ยเอาทองไปเนี่ยทองหนักสองบาทด้วยแม่บอกไม่น่าใช่นะ
ค่ะ
อืม
ถ้าใช่เนี่ยคงอาจจะเป็นน้ำหนักแค่สองสลึงนะส่วนเรื่องทวงเงินเกี่ยวกับสินสอดเนี่ยนะ เก้าพัน บาทเนี่ยแม่บอกไม่ไม่รู้เรื่องหรอกเรื่องเงินเรื่องทองอะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่บอกอีกว่าวันที่ลูกชายทำร้ายลูกสะใภ้เนี่ยแม่เนี่ยเข้าไปห้ามด้วยซ้ำไปว่าลูกชายมาทำผู้หญิงแบบนี้ไม่ได้นะ
ค่ะ
แต่แม่ก็โดนไปหนึ่งหมัดนี่
โดนลูกหลงไปด้วย
โอ้
นี่
ใช่
ค่ะ
นี่
ทีนี้เนี่ยมันเกิดคำถามนะที่บอกว่าทุกครั้งอ่ะเวลาทำร้ายก็จะบอกว่าเกิดจากแรงหึงหวง
ครับ
คนหึงกันเนี่ยแปลว่าต้องรักกันถูกไหมถ้าไม่รักจะหึงทำไม
ใช่ เออ
แล้วมันก็เลยเกิดคำถามว่าคุณทำกับคนที่คุณรักแบบนี้เหรอ
อืม
นี่คือการแสดงความรักแบบใดนะคะ
เนี่ย
ซึ่งอย่างมีข้อมูลว่าเมื่อเจ็ดเอ่อเมื่อสิบปีก่อนเนี่ยตัวเธอเองเนี่ยประสบอุบัติเหตุ
ครับ
สำหรับผู้เสียหายเนี่ยนะ
เออ
กะโหลกนี่ยุบสมองสั่งการช้าทีนี้พอนายสุภวัฒน์ทำร้ายคุกคามรังแกเธอสารพัดเนี่ย
เออเออ ครับ อืม
โอ้โหแบบนี้คุณกันจอมพลังออกโรงมาเลยมาช่วยบอกรับไม่ได้
นะ ใช่
และประกาศเลยว่า
เออ
เคยแต่ล่าเขาใช่ไหม
เออเออ
อืม
วันนี้ถึงเวลาแล้ว
โอ้
ที่จะต้องโดนโดนล่าบ้าง
ใช่แล้วเห็นใจผู้หญิงคนนี้มากๆคุณผู้ชมครับผู้เสียหายเนี่ยเธอโดนหนักถึงขั้นยังไงรู้ไหมเคยโดนกระทำจาก
ค่ะ
คนรักคนนี้ยังไง นะ
อืม
อยากให้ฟังเสียงผู้หญิงกันหน่อยเนี่ยผู้หญิงผู้เสียหายเนี่ยนะจริงๆเธอบอกว่ามันทำร้ายหนูแล้วขอโทษแล้วนะคืออย่าทำหนูแบบนี้เลยนะแล้วก็บอกด้วยนะว่านายศุภวัฒน์เนี่ยหนุ่มคนรักคนนี้ขู่จะให้เพื่อนเนี่ยมารุมโทรมเธอด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะ
แล้วขู่อีกว่าจะปล่อยคลิปแบล็กเมล
เออ
คลิปลับอ่ะ นะซึ่งตัวเธอเองเนี่ยก็ยืนยันเลยว่าจะไม่กลับไปคืนดีกับผัวคนนี้อีก นะซึ่งเธอเองบอกว่าเธอไม่ควรจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยอ่ะ
เออ อืม
ถึงถามไงว่ารักแบบใดเนี่ยคะ
ค่ะโอ้
รักแบบที่ทั้งทำร้ายยังไม่พอ ยังรักแบบที่ขู่ว่าจะให้เพื่อนมารุมโทรมแบบเนี้ย
ค่ะ
ฟังเสียงเธอกันหน่อยนะคะ
คือว่ามันทำร้ายหนูแล้ว แล้วหนูก็เลยไม่เอา
อืม
แล้วมากลับมาบ้านก็มาหา มาขอโทษ แต่หนูไม่เอาแล้วทำหนูแรงขนาดนี้
คลิปกูจะลงกลุ่มเฟซเนี่ยคืออะไร นี่เขาส่งมาหาเราใช่ไหม
ใช่ หนูไม่รู้เรื่อง อันนี้คือว่ามันตอบตอบมา
อ่า อ่า
จะพาคนมาลง ลงแขกหนูด้วย
อืม
ทำงานไม่ได้
อืม
หนูก็เลยลางานหนูทำงานไม่ได้ตอนเนี้ย
แล้วเราจะดำเนินคดีกับเขาแบบถึงที่สุดไหมจะ
ค่ะ
พี่เอาง่ายๆพี่จะกินอาหารหมาจะหอนจะกลับไปคบกันไหม
ไม่ค่ะ ครั้งเดียวในชีวิตค่ะ
ที่มันไม่ควรเลยคือใช้เท้าเนี่ยอัดเข้าไปตรงจุดซ่อนเร้นของผู้หญิง ซึ่งผมเห็นภาพแล้วผมตกใจนะเอาจริงๆมันไม่ใช่เรื่องตลกแต่มันเป็นเรื่องที่น่าตกใจอ่ะแล้วโคตรแมนแมนเลยเลิกกันแล้วขอเงินสินสอดคืนตอนนี้ประสานต่อที่ท่านผู้การอยุธยาด้วยแล้วก็ประสานทางท่านผู้กำกับสภ.อยุธยาด้วย นะก็คือเอามันเต็มเต็มคาบอะนะแบบขอคอนเซปต์แบบคนห้าวกินข้าวผ่านธูปเลยนะครับเดี๋ยวจัดให้แบบ แบบเต็ม limit เลยอันนี้นะเอาตรงไหนไปตรงนั้นเลยแล้ววันนี้จากที่คุณแม่งเป็นผู้ล่า วันนี้คุณจะได้รับบทของการเป็นผู้ถูกล่าบ้าง
อุ๊ย สินสอด เก้าพัน ก็ยังจะเอาคืน
ทวงคืน
โอ
เออ
นะคะ
๊ ย
นี่ตอนนี้ยังไม่เจอตัวนะไปที่บ้านก็ไปเจอแม่ใช่ไหมแม่ผู้ชายที่สุดแล้วตำรวจตามไปจับได้แล้วนะครับ
ใช่
ตำรวจสภ.พระนครศรีอยุธยาไปจับกุมนายศุภวัฒน์ผู้ต้องหาในคดีนี้ได้ครับแล้วระหว่างที่คุมตัวออกจากห้องสืบสวนเนี่ยแน่นอนว่าคดีนี้นักข่าวก็ตามก็พยายามที่จะไปถามนี่แหละครับแต่ผู้ก่อเหตุเองก็ไม่ได้พูดจาอะไรเลยไม่ได้มีคำขอโทษออกมาจากปากด้วยนักข่าวก็พยายามจะยื่นไมค์ถามว่าจะขอโทษอะไรไหมจะพูดอะไรหรือเปล่ากับสิ่งที่ตัวเองทำลงไปเนี่ยนะครับนะคุณกันเองก็ชมตำรวจนะว่าทำงานเร็วแล้วก็ฝากไปถึงผู้ชายที่ชอบใช้ความรุนแรงรังแกคนไม่มีทางสู้อยากจะให้ดูข่าวนี้เป็นอุทาหรณ์ด้วยนะครับ
ค่ะ
เนี่ย พฤติกรรมแบบนี้เนี่ยนะครับซึ่งตัวนายสุภวัฒน์เองเนี่ยก็ตรวจปัสสาวะด้วยคุณผู้ชมตำรวจก็จับตรวจฉี่เลย
อืม
ฉี่ม่วงครับ
ค่ะ
ฉี่ม่วงก็โดนแจ้งข้อหาเสพยาเพิ่มไปด้วยนอกเหนือจากการทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะครับนั่นก็เป็นเรื่องของการทำร้ายภรรยาตัวเองเอาแล้วที่ไปบุกรุกล่ะไปบ้านของผู้หญิงอ่ะอีกพื้นที่หนึ่งนะนั่นก็คือพื้นที่สภ.บางปะอินจังหวัดเดียวกันนี่แหละครับพระนครศรีอยุธยาก็แจ้งข้อหาเพิ่มอีกครับโดนเพิ่มไปอีกทำให้เสียทรัพย์นะส่วนข้อหาบุกรุกยามวิกาลและพรบคอมพิวเตอร์กรณีขู่ปล่อยคลิปเนี่ยตำรวจดูพยานหลักฐานเพิ่มเติมถ้าเกิดว่าเข้าองค์ประกอบความผิดก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมอีกครับ
ค่ะ ค่ะ
กี้พฤติกรรมเขาเป็นยังไงบ้างครับตอนที่ก่อนจะเข้าห้องขังไปครับ
ไม่เหมือนเดิมถามว่าพฤติกรรมยังไงไม่เหมือนเดิมครับพูดเลยในคลิปนี้ผมเห็นเอาภาษาชาวบ้านปากดีมากเก่งมากเลยกับผู้หญิงกับคนที่ผู้หญิงที่อุ้มเด็กทารกอยู่เนี่ยมันเก่งจริงๆเห็นมันปาข้าวปาของปาขวดเข้าไปไม่ได้คิดคำนึงเลยว่าจะโดนเด็กผู้หญิงหรือเปล่า นะคือห้าวอ่ะห้าวจริงนะแต่คติเนี่ยคนห้าวกินข้าวผ่านธูปเห็นไหมครับนะตอนจบนี่อวสานเร็วและอวสานแรงด้วยนะให้ดูว่าเป็นตัวอย่างนะครับอย่าเก่งกับคนที่เขาอ่อนแอกว่าอย่าคิดว่าคนที่เขาไม่มีทางสู้เขาจะไม่ลุกขึ้นมาสู้วันหนึ่งเขาสู้อ่ะคุณเหนื่อยนะ
คุณกันจอมพลังก็อย่างที่บอกนะคะเอ่ยปากชมตำรวจทำงานกันอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็ฝากเรื่องนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์อย่างไรก็ตามถ้าหากว่าเราเจอความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัวไม่ว่ากับเด็กไม่ว่ากับผู้หญิงเรื่องผัวเมียหรืออะไรก็แล้วแต่อย่าปล่อยให้เป็นเรื่องของเวรกรรมเลยบางคน
ครับ
ค่ะ
อาจจะคิดว่าเออมันเวรกรรมของเขาเขาเป็นคู่กรรมกันมาหรืออะไรอย่าให้มันเป็นอย่างนั้นเลยถ้าเห็น
ครับ อืม
ค่ะ
ปุ๊บ ถ้าเขาดูแล้วเขาไร้ซึ่งการจะช่วยเหลือตัวเองได้
ครับ
ช่วยเขาหน่อยโดยการไปแจ้งให้คนมาช่วยเขาทีอ่ะ
ครับ
ค่ะ
นึกออกไหมคะไปไปหาคนมาช่วยเขาทีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
โอ้แต่เหตุการณ์นี้ต้องต้องชื่นชมพี่ผู้หญิงและครอบครัวของผู้หญิงด้วยนะคะ
นะ
ที่กล้าออกมาเปิดหน้าแล้วกล้าที่จะถอยออกมา
ค่ะ
ครับ
เพราะว่านี่
ค่ะ
สี่เดือนเมื่อเทียบกับอีกหลาย
อาๆ
ๆ เหตุการณ์ที่บางคนทนกันมาเป็นสิบปี
ครับ
ค่ะ
แต่เธอคนนี้เลือกที่จะไม่ทนนะคะ ก็ถือว่าเธอเองก็กล้าหาญพอเหมือนกันที่จะออกมานะคะ
ครับ
แล้วก็ชื่นชมตำรวจทำงานเร็ว
ทุก ทุกการกระทำมีผลตามมาเสมอครับ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ